ครับผมนะครับสำหรับเมื่อนี้นะครับวิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาชมกล้วยทางอันโซนอำเภอวังสามหมอครับผมนะครับ อำเภอวังสามหมออำเภอศรีธาตุครับผมนะครับ แถวโซนนี้ครับผมนะครับ สำหรับเมื่อนี้นะครับวิทย์ภูเขียวมีควายดอนสองตัวนะครับเด้อบักเถิกนะครับ บักเถิก ส่วนตัวใหญ่นี่ครับผมนะครับความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดครับผมนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวที่ตีประกันน้ำตั้มที่ร้อยสามหาพ่อครับผมนะครับ เป็นกล้วยนิ่งโห่เลี้ยงง่ายครับผมนะครับลำตัวดีช่วงดี นะครับ ขาทกหางดอกกับบ่มีครับผมนะครับ กล้วยบ่มีตำหนิครับผมนะครับเดี๋ยววิทย์ภูเขียว ก็สิให้เบิ้งรอบตัวจักหน้อยนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ กล้วยสองตัวนี้ราคาซ้ำกันนะครับเด้อนะครับถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดเดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิให้เบิ้ง รอบตัวจักหน้อยนะครับ ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมๆกันครับผมนะครับ บักเถิกดอนนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็บักเถิกดอนตัวน้อยนะครับ แต่ตัวน้อยเนี่ยหนาขาวดีครับผมนะครับ กลางดี อายุประมาณขวบปีครับผมนะครับ ความสูง วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ร้อยยี่สิบเจ็ดครับผมสำหรับบักเถิกน้อยนี่นะครับ แต่วิทย์ภูเขียวจีตีประกันต่ำๆที่ร้อยยี่สิบห้าพ่อครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากันในการจัดส่งนะครับ อ่ะนะครับเว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ สำหรับกล้วยคู่นี้นะครับ ตัวผู้ใหญ่นี่นะครับครับผมนะครับวิทย์ภูเขียวจะแจ้งราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับบักผู้ใหญ่นี่ความสูงอยู่ที่ร้อยสามเจ็ดนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวที่ตีประกันต่ำๆที่ร้อยสามห้าพ่อครับผมวิทย์ภูเขียวที่เปิดในราคา นะครับ หกหมื่นแปดพันบาทครับผมนะครับสำหรับตัวน้อยนี่ก็ราคาเดียวกันครับผมนะครับ ราคาเดียวกัน คือมันต่างกันอยู่ที่หน่วยก้านครับผมนะครับ บักผู้น้อยนี่หน่วยก้านดีนะครับ เม็ดเม็ดบอกว่าหน่อยก็สิหน่อยก็ตัวใหญ่ครับผมนะครับ ลำตัวดีช่วงดีสำหรับบักเถิกน้อยครับผมนะครับ บักเถิกใหญ่กับราคาซ้ำกันนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า ห้า ครับผมนะครับ สำหรับกล้วยดอนงามๆนะครับถ้าผู้ใดบ่มีกล้วยคุ้มฝูงนะครับกล้วยจับสัตว์นะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับวิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ โอ้หน้าเขาดีเนาะบักน้อยเนาะ